สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน OHM นะคะ เดี๋ยววันนี้พอดีด้านหลังมีคลาสอยู่นะคะ เป็น OHM Studio Workshop นะคะธีม Wing It นะคะ ตัวธีม Wing It เนี่ยเรามีมาสักประมาณตั้งแต่วันที่ แปด เดือน แปด นะคะ เริ่มมีลูกค้าหลาย ๆ รายนะคะ ได้รับตัวงานชิ้นงานที่ตัวเองได้ทำไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง unbox แกะกล่องของที่ลูกค้าทำไว้ว่าที่รอ สาม อาทิตย์เนี่ยเขาจะรับลูกค้าจะได้รับอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ลี่โชว์ว่าในกล่องนั้นน่ะมีอะไรบ้าง ลี่ยังไม่เคยเห็นของเลยใช่ไหม
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
วันนี้เป็นวันแรกนะ โอเคค่ะ
Unbox เลย เราจะเริ่มแกะกล่อง
เป็นแบบนี้
แกะเลย
โอเค เปิดมาก็จะเจอ OHM Studio แล้วก็เป็น Certificate ค่ะ ค่ะ มีชื่อรายละเอียดข้างหลัง
ช่วยขอขอดูนิดนึงได้ไหมคะ อันนี้คล้ายๆกับใบเกิดนะคะ ใบเกิดของบีดตัวนี้ บีดตัวนี้ชื่อ Happy Cat
Yes, Thailand is yours. We unboxing. อ่าบีดตัวนี้ชื่อ Happy Cat นะคะ แล้วก็วันเกิดคือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบ นี่เองนะคะ เกิดที่กรุงเทพกรุงเทพ Bangkok Thailand อ่าบีดตัวนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย มีน้ำหนัก น้ำหนักเท่าไหร่ สามจุดหกสี่ กรัมค่ะ สามจุดหกสี่ กรัม อ่า
เป็น Sterling Silver นะคะ คนที่ทำคือคุณชัยรัน โดย by คุณบิวนะคะ <laughs> มีมีมีโค้ดนะคะ มี registration number นะคะ ก็คือปีโค้ดยิงด้วยที่ตัวตัวบีด อันนี้เป็นใบเกิดนะคะ เป็น birth certificate อ่ะต่อไปเป็นอะไรคะลี่
เป็นรูป
ไทรัน yeah อ่า อันนี้เป็นเจ้าของของบีดเม็ดนี้นะคะ ที่ทำบีดเม็ดนี้ขึ้นมาค่ะ ก็แกะแกะดูนะคะว่ามีอะไร
ก็เป็นนี่ นี่ค่ะ
อ่า Happy Cat ขอดูข้างหลังด้วยค่ะ ค่ะ ก็คือตัวเอ่อ
ติดปีก
Cat in Love นะคะ ติดปีก Bunny Angel
แล้วก็มี
มีอะไรเอ่ย
ดอกไม้
อ๋อ มีดอกไม้ที่ ที่ตัว ที่ตัว ตัวแมวด้วยนะคะ
แล้วก็มีวง Angel ด้วย
โอเค ลองวางนิ่ง ๆ จะลองถ่าย close up ดู โอเคค่ะ ตัวเลข เอ่อ ยิงเบอร์ก็จะมีอยู่ในตัว ลูกค้าก็เตรียมรับของนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ คลาสของ Wing It ตอนนี้เรายังเปิดการอยู่นะฮะ จนถึงวันที่ แปด เดือนกันยายนนี้ แล้วก็เราก็จะมีธีมใหม่ บีด Wing It ที่ทำตัวเวิร์กช็อปเนี่ยก็ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เป็นบรรยากาศ บรรยากาศลูกค้าที่อยู่ที่ร้านนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณโอ๊นะคะกับคุณปอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น่าจะเคยเจอกันแล้วเมื่อคราวที่แล้วก็มามาทำ
ค่ะ
Wing It แล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาทำรอบสองอะค่ะ
วันนี้กลับมาอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะทำไมถึงกลับมาอีกครั้งคะเนี่ยวันนี้
ก็รู้สึกว่าคราวที่แล้วที่ดีไซน์ไว้ยังอยากทำอย่างอื่นเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาทำเพิ่มค่ะ
แล้วก็มีตัวใหม่เพิ่มมาก็อยากได้
ใช่ค่ะแต่คือสนุกมากเลยค่ะจนต้องกลับมาทำรอบสองเนาะ
แล้ว
ธีมต่อไป
ใช่ค่ะธีมต่อไป
ธีมต่อไปวันที่เก้าเดือนเก้าจะจะมีธีมต่อไปนะคะ อันนี้ของตัวของคุณอุใช่ไหมคะ
ค่ะอันอันนี้ของอุใช่ค่ะ
คุณโอค่ะ
ค่ะวันนี้ทำเรียบๆค่ะมีฮัลโลนิดนึง
ค่ะ ก็เป็นตัว Cat in Love ของคุณปอจะเป็น Monkey Sock ใช่ไหมคะ
มีวง
มีเขาด้วย
ใช่
เติมเขา อ่า นี่คุณอุกับคุณปอนะคะ ผลงาน ไม่ทราบว่าได้รับชิ้นงานรอบที่แล้วเรียบร้อยยัง
ได้รับแล้วค่ะวันนี้ใส่มาด้วยค่ะทั้งคู่
ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ่อ
เลยเอาจริงๆนะคะประทับใจตั้งแต่ packaging แล้วค่ะ packaging ก็น่ารักมากเนาะเลยแล้วก็พอเปิดเข้ามาทุกอย่างมันดูดีไซน์ไปหมดเลยอะค่ะเป็นแบบเหมือน
เออ อืม
unique อย่างตัวกล่องเนี้ยโอมก็ทำเป็นสีไม่เหมือนกัน บนกับล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบเออพอเปิดมาเห็นชิ้นงานของเรามันน่ารักมากเลยค่ะรู้สึกตื่นเต้น
ก็จะโชว์ของคุณอุอันนี้รอบที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้
คุณอุตั้งชื่อว่าอะไรเอ่ย
อูตั้งไว้ว่าเป็น Shopping Cat ค่ะ
Shopping Cat ถ้ามองก็คือจะเป็นตัว Cat in Love เนอะ
กับ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเอ่อ
มีกระเป๋าเล็กๆใช่ค่ะ
กระเป๋าเหมือนเป็นหัวใจ เอ่อในนี้น่าจะมีเงินอยู่ในนี้แน่นอนในกระเป๋า
ใช่ค่ะรู้สึกมันเหมาะเหมาะกับบุคลิกค่ะดูแบบว่า <laughs> ชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วด้านหลังติดปีก
ด้านหลังค่ะจะเป็นติดปีกอ่า butterfly ค่ะแล้วก็อูติดส่วนของดอกไม้เข้าไปด้วยค่ะ
Butterfly โอ้พอเห็นผลงานตัวเองที่เป็นชิ้นงานเงินรู้สึกไงบ้างคะ
สวยกว่าที่คิดไว้นะคะเออเราตอนตอนแรกเราก็แบบคือแอบไม่ค่อยมั่นใจฝีมือตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมแล้วเออประทับใจค่ะมันน่ารักมากเลยค่ะ
สวยกว่าที่คิดไว้ ตอน คุณปอล่ะคะของคุณปอโชว์ได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะนี่
คุณปอทำอะไรเอ่ยอ๋อ
เป็น Cat in Love เหมือนกันใช่
Cat in Love เหมือนกัน แล้วก็ตรงท้องแมวมีอะไรคะเนี่ย
เกียร์ค่ะเฟือง
เฟืองเออ
เฟืองเป็น
เออ
เกียร์เกียร์ใช่ใช่ใช่
เฟือง
ค่ะ
แล้วติดปีก
ปีกเป็น butterfly ค่ะใช่
Butterfly เหมือนกัน ค่ะอีกตัวหนึ่งก็คือ Astronaut
ใช่ค่ะ astronaut ค่ะแล้วก็ใส่
อ่าฮะ ใส่หัว
ใส่หัวปลาทอง
ใส่หัว
ปลาทองค่ะ
ค่ะติดปีกเป็น
ติดปีก
Bunny Angel ค่ะ
Bunny Angel ขอโทษนะคะ อันนี้ใช่ไหมคะ Bunny Angel แล้วก็ยังเก็บถังออกซิเจนไว้อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ต้องมีการตัดต่อกันเนาะ
โอเค ทั้งสองตัวนี้ชื่ออะไรคะคุณปอ
จะไม่ได้อะ
จำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเอ่อชอบตัวไหนมากกว่ากันคะ
ชอบตัวไหนมากกว่ากัน ก็ชอบทั้งสองตัวนะแต่ตัวนี้ก็น่ารักดีเพราะชอบหัวปลาทอง
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณอูเคยทำทั้งหมดสองตัวคุณปอทำทั้งหมดสามตัวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกในการทำเนี่ยครั้งนี้ต่างจากคราวที่แล้วไหมคะ
ก็จะรู้สึกกล้าลงไม้ลงมือมากขึ้น
ค่ะไม่ค่อยกลัวเครื่อง
ใช่
ไม่ค่อยกลัวมีดไม่
มือแล้ว
ใช่ค่ะ
กลัวอะไรแล้ว
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกเหมือนเอ่อคุ้นมือมากขึ้นค่ะก็ทำเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ทำเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ของเราเราก็จะมีตอนนี้เป็นธีม Wing It นะคะ เราจะเปิดธีมใหม่วันที่เก้าเดือนเก้านะคะเป็นธีมใหม่ซึ่งเดี๋ยวภายในสัปดาห์หน้าเราจะประกาศว่ามันคือธีมอะไรแล้วก็มีอะไรให้เล่นกันบ้างนะคะก็ขอให้ติดตามชมกันโอเคค่ะก็เดี๋ยวลองติดตามชมต่อไปว่าจะเป็นอะไร
อืม ค่ะตื่นเต้นค่ะเนาะ
ได้
โอเคค่ะ
ได
ค่ะขอบ้คุณค่ะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ